คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพ อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ต้อนรับเข้าสู่เกม Fortune Mouse ครับผม หรือเกมหนูโชคลาภสล็อตค่าย PG นั่นเองครับผม วันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าหนูตัวนี้จะให้โชคลาภเรากี่บาทกันนะฮะ ทุน 100 บาทครับผม ก็เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากพูดคุยหรืออยากให้ทำคลิปแนวไหน เบ็ดเท่าไหร่อะไรยังไงครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีกัดครับผม <laughs> คอมเมนต์มาคุยกันได้มา เริ่มมาก็ bet 4ไป10รอบครับผม แล้วก็สลับกับ bet ต่ำอีก30มาดูกัน มาสิ มาสิ โอ้โห หนูทองจะเข้าไหม ได้ถุงทองถุงเงินถุงทอง โอเค โอเค ไปครับ โอ้โห ได้ดีควายไปเลยควายไปเลย มาดิครับ ได้ทุนกลับมา โอเคครับผม bet 2นะ คอมโบยังลื่นอยู่ครับผม ส้มไปสิครับ อุ๊ย เมื่อกี้เกือบได้ มาสิ ประทัดมา โอเค ปึ๊บ โอเค บวกขึ้นมาหน่อย ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ ไม่ขี้เหร่ bet 2แล้วก็เดี๋ยวขยับ bet ขึ้นครับผม ลองดูสิ bet 3จะได้ไหม ยังไง เอ้ย รอก่อนนะฮะ สวย โอ้โห69สวยจัด ยังไงดี ยังไงดี ได้ไหม ได้ไหม ฮึบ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 โดด โดด จังหวะนี้ ยังไง ยังไง โดดแล้วยังไง เอ้ย สวย สวยจัด ซุปเปอร์ โอ้โห นี่ bet 3โอ้โห สวยจัดเลย เข้า9แจ่มว้าวเลยครับผม แจ่มว้าว โอ้โห เกิดเลยรอบนี้ บวกนะฮะ บวกนะ ดูต่อ ยังไง ไปกลับไป 4ใหม่ครับผม ปาบเขาให้ bet 10ไป10รอบนะฮะไม่ใช่ bet 10 บาทนะ ไปครับส้มสวย ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหม มาครับ4แล้ว ลด bet ครับผมตาม step นะ ถือว่าโอเคนะครับผมตอนนี้กำไรมาประมาณ เกือบ300ละ ป่ะ bet 3อีก30ครับผม ให้มันรู้กันไป มาดิเอ้ยถั่วได้ไหม ถั่วเบาๆถั่วเบาๆไปต่อส้ม6สวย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  มาอีกไหม ถ้าไม่มาต้องลุ้นรอบต่อไปเลยครับผมไป bet สูงแล้วก็กลับมา bet ต่ำนะฮะ แต่ถ้า มีทุนเพิ่มมากกว่านี้ประมาณมากกว่า500ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะ ขยับ bet ตามขึ้นไปได้ครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ Good เอ้ยไปสิฮึบฮึบ หมดรอบ ป่ะสลับใหม่4แล้วก็ลงครับผม3 30รอบ ไป แรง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 เอาขึ้นหลังคาสวย ไปดิครับ ไปดิครับ ยังไง ยังไงดี ยังไงดี หืม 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 ยังไง ยังไงครับ สวย ได้อยู่ได้อยู่ซุปเปอร์150ครับผมโอเคสวยนะฮะ ไม่ขี้เลไม่ขี้เล ได้เต็มนะครับ9ช่องนะ ไม่ธรรมดาครับผม เย่เย่ไปต่อเลยเย่ เย่ไปต่อสิครับ มาอีกให้เยอะๆ ฮึบ ฮึบ ฮึบยังไง ยังไง อุ้ย ยังครับผม จ้องรอจออุ้ยสวยโอ้โห แตกนอกครับผม วายกระหนูมา9โอ้โห สุดยอด มา9เอาดิ โอ้โห ยังไง ยังไงโอ้โหบวก500แล้วฮะ ไปลื่นๆแล้วชิวๆแล้วครับทีนี้ เตรียมเลย ชิวจัด มาดิครับมาดิครับ ฮึฮึ เอ้ย มาเดี๋ยวเบ็ดต่ำต่อนะครับผมใครที่อยากเล่นนะครับสล็อตหนู นำโชคสล็อต เมาส์ Fortune Mouse นี้นะครับผม ก็ เป็นสล็อตค่าย PG เนาะสามารถเข้าลิงก์ที่อยู่ใต้คำบรรยายคลิปหรือว่าในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผม เป็นลิงก์เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ครับผมที่ มีเกมให้เล่นหลากหลายเลยครับผมเป็นเว็บ auto นะฮะ ซึ่ง เว็บ auto ที่รองรับ True Wallet และก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำครับผม ถ้าใครสนใจเล่นเข้าไปได้เลยครับผมเว็บนี้แตกดี combo ลื่นครับผมอย่างที่เห็นเลย เล่นเว็บนี้มาตลอดครับยังไม่เคยเปลี่ยนไปเล่นเว็บไหนเลยตั้งแต่เล่นเว็บนี้ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เล่นมาก็ combo ก็เข้ายากแถมรอบโบนัสนี่ไม่เคยได้เข้าเลยฮะ เจ้านี้ถือว่าเอาเรื่องครับผมไม่ธรรมดานะ อยากแตกดีๆมาเลยครับผมงบน้อยๆทุน100ก็ได้ครับผมแต่ว่าที่จริงเขาไม่มีขั้นต่ำเนาะเล่นหลักสิบก็ได้ครับผม มาลองดูกันครับ ยังไง ยังไง ยังไม่แตกยังไม่แตก ไป ก็เล่นง่ายๆนะครับผมก็จะเป็นเบ็ด4แล้วก็กลับมา3 4แล้วก็ไป2อะไรประมาณนี้ครับผมแต่อันนี้ทุนมันกำไรบวกขึ้นมาแล้วก็เลยหลักๆก็จะเป็น4 3ครับผม เบ็ด4ที่10รอบแล้วก็เบ็ด3ที่10รอบครับผม รอดูครับผมว่า จะเป็นยังไง ฮึบ ฮึบ เอ้ย โดดขึ้นอีกแล้วมาดิ มาดิครับ เฮ้ยไม่เอาไม่ผ่านไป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  มาดิมาดิ มาดิ สวยโอ้โหส้ม ส้ม9ครับผม ยังไง ส้ม9ขึ้นอีกทีไหมขึ้นอีกทีไหมโอ้โห ตอนนี้ก็ กำไร5เท่าแล้วนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะยัง ไปต่อได้ครับผม มารอดูกันว่า จะได้เท่าไหร่นะฮะ เบ็ด5แล้วอ่ะลองเปลี่ยนดู เมื่อกี้5 30รอบก็ไป80รอบครับผมดันเลย ดันขึ้นไป มาขอสักหนักๆสักดอกเบ็ด8เนี่ยขอหนักๆหน่อย ยังไง ไม่มี ต้องไปต่อแล้วมา bet 8แล้วไม่เข้านะครับผมลด bet นะเอาง่ายๆก็เดี๋ยวลอง bet 4ดูครับผม มา ลงมาสิครับเอ้ย ได้อะไร ส้ม3หรอ อ๋อมีข้างล่างด้วย มีหนูข้างล่างนะครับ3แถวแตกเบาๆไปอีกทีครับผม มาสิมาสิมาสิ เฮ้ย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  ยังไงยังไง มาอีกแล้วครับหนูมาเบาๆเบาๆ บวกกันเรื่อยๆนะยังบวกกันเรื่อยๆอยู่นะครับ มาอีก3เอาดิ bet 4เข้าดีครับ bet 4เข้าดี มาลงมาต่อ ยังไงยังไง ต้องมีแล้วต้องมีสักหน่อยแล้วโอ้โหคอมโบลื่นครับอย่างลื่น ใครอยากเล่นนะ ลื่นๆแตกง่ายๆครับผม คลิกลิงก์ในคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่า คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับผม ไปเว็บออโต้เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นครับผม เล่นกันดูครับผม มาเดี๋ยวสู้อีกทีนะฮะ719กำไร600แล้วนะ เอ้ยสวยโอ้โห เท่าไหร่อ่ะ8ช่องเหรอโอ้โหซุปเปอร์มาแล้ว7ช่องครับผมโอ้โหเกิดเลยกำไร 1,000 โอเค วัดดูอีกทีไปต่อได้ไหม มาสิครับ ก็ที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลา 3:30 นะฮะใครอยากลองเล่นสล็อต Fortune Mouse หนูนำโชคนะครับผม ก็ลองคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยลองเล่นตามสูตรผมได้เลยครับผม bet สลับกันนะฮะ10 30แล้วก็เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมที่สำคัญดูเวลาด้วยนะถ้าเวลา เฮงๆนะครับโอ้โหแตกดีแบบนี้เลยต้องดูเวลาด้วยครับผม โอเควันนี้ก็กำไร 1,000นะฮะโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ